ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราแบบเซิร์ฟ BarBie City นะครับ ก็ roleplay เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ ดี เอ็ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ roleplay เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมนะอ่ามาสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็จะมีทับ help นะครับอ่าตรงนี้ทับ เอช อี แอล พี นะครับผมนะทับ เอช อี แอล พี นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับการดูนะครับ ก็วิธีการดูสถานะของเราเนี่ยก็ทับ เอส ที นะครับ S T A R T นะครับ เอ้ยพิมพ์ผิดว่ะ S T S เออนี่นะครับ ประมาณนี้เลย ก็จะบอกนะครับว่าเพศชายนะครับ หรือ point อะไรมีต่างๆในตัวประมาณนี้นะผมนะ ตรงนี้นะครับ กด N เพื่อรับของนะครับ กด N ของที่เราจะได้มาเนี่ยก็จะเป็นกาชาปองโดเนทมาหนึ่งลูกนะผม แล้วก็เงิน ห้าพัน บาทนะครับ นี่การใช้กาชาปองก็ประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะผม ผมได้รับสายไฟมาสามเส้นนะครับ แล้วก็เงินเด็กใหม่ที่เริ่มต้นมาเนี่ยก็จะเป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็คุ้มๆเลยนะครับครับเออแล้วก็ที่ผมไม่ได้ใช้ตัวเกมภาพสวยอัดเนี่ยเพราะตัวนี้มัน texture เยอะนะครับ แล้วเวลาอัดเนี่ยมันกระตุกนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยใช้ตัวเกมนี้แทนนะครับ มาพูดถึงเรื่องของกระเป๋าเนี่ย ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทับ ที ดับเบิลยู จะเป็นยังไงนะครับ ทับ ที ดับเบิลยู ก็เป็นแบบปกติเลยนะครับ ปึ๊บพิมพ์อะไร ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เมนูเพิ่มเติมผมก็มีรายการ donate อะไรต่างๆนะครับ รถ donate อะไรก็มีประมาณนี้นะผมนะ อ่ะอ่า พวกนอนอาบน้ำอะไรพวกนี้น่ะ ก็จะอยู่ต้องอยู่ในสถานที่ของพวกนั้นต่างๆนะผมถึงจะทำได้นะครับ ท่าทางก็จะเป็นท่าทางยอดฮิตนะผม ก็มีนั่งคิวอะไรพวกนี้นะครับ ท่าทางที่แบบเขาเอาไว้ถ่ายรูปอะไรกันพวกนี้นะผมนะ แบบเท่ๆเลยเลยอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะผมนะ อ่ะ มา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกด N นะครับ เพื่อเช่ารถราคา สองร้อย บาทนะผมนะ ก็เป็นจักรยานนะครับ สองร้อย บาทเองถูกๆนะครับ คุ้มๆเลย ไปเนี่ยปั่นจักรยานซิ่งๆมาเลยนะผมนะ แงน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 ประมาณนี้นะครับ สู้ชีวิตหน่อยนะ ปั่นจักรยานนะครับ ในที่ผมตรงนี้ก็จะเป็นกด H นะครับเพื่อเข้าไปตรงเกาะลอยฟ้าเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เกาะลอยฟ้าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีต้นไม้สูงๆตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปหัวใจนะ เอ้ยไม่ใช่รูปหัวใจเป็นจุดแลกแฟชั่นนะครับผม ก็ทับแลกแฟชั่นอะไรแบบนี้ประมาณนี้ผม แต่ผมไม่มีนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ทับ บี วาย เพื่อซื้อของนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อืมนะครับ ตรงช่องทางอื่นๆ เหมือนจะไม่มีนะครับ ที่ผมดูดูอ่า ตรงนี้ เอ้ย จุดขาบูธป่ะ ใช่ปะ ไม่ใช่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับจุดตรงนี้นะนะครับ เขาเรียกจุดลอยฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคผมตอนนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการใช้แมปหรือมือถือกันนะผมก็ให้เรากดตัว Y ขึ้นมานะครับ เรากดไปที่กระเป๋าเก็บของเรากดไปที่มือถือนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นโพสต์ลงทวิตอะไรประมาณนั้นผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนแจ้งแอดมินนะผมอันนี้ก็เป็นคาสิโนนะครับ อันนี้ธนาคารนะผมอันนี้ก็เป็น แมปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสวยๆนะครับ แบบล้ำยุคดีๆ แบบล้ำยุคนะครับ อันนี้ก็ใส่เบอร์ที่ต้องการจะติดต่อนะผมก็ใส่ไม่มีอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือใส่หมายเลขที่ต้องการติดต่อนะครับ อันนี้ก็รายชื่อติดต่อส่งข้อความปิดเครื่องนะครับ นี่ประมาณนี้อะไรเลยง่ายๆนะครับ อาชีพผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟ BarBie City Roleplay นะครับ ก็มาเล่นกันได้ผมผมก็จะ คลิปหน้าเนี่ยผมจะอ่านชื่อประเทศให้มันดีกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังรู้ชื่อประเทศยังไม่แน่นอนนะครับ ก็ มาเล่นกันได้ผมผมก็จะ เข้ารายคลิปหน้าผมจะอัดให้มันดีกว่านี้ผมนะ ก็คลิปนี้ก็ เวลาที่ผมอัดเนี่ยก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับ มันก็อัดดังไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ อืม ก็ต้องทำใจนะครับ อัดดังไม่ได้นะครับ ก็เลยอัดได้นิดเดียวนะครับ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็พรุ่งนี้เนี่ยผมจะอัดให้ดีกว่านี้ผมก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ไปละครับ จุ๊บๆ